แล้วทำไมเราไปตกหล่มอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เขาก็แบบทิ้งสวนแล้วนะแบบว่า แตงโมนะ ชาวบ้านนะมาเอาได้ดูดิ นี่นะครับผมแกะมาข้างใน ดู เป็นลูกเล็กลูกน้อยลูกใหญ่ก็ปนกันไปนะครับนี่ ขอบคุณทั้งสองส่วนนะครับ ที่ให้ผมมาแตงโม นี่ฮะ กว้าง อยู่กลางป่า วันนี้ก็พาแฟนมาแตงโมด้วยนะฮะ เอาเป็นไงฮะ
สำลักแตงโมค่ะ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะ
น้ำฉ่ำไหมฮะ
ฉ่ำมากเลยค่ะ
นี่ฮะอันนี้ก็พาแฟนมาแตงโมนะครับนี่อ่ะได้กี่ลูก กี่ลูก เจ็ดแปดเก้าลูกก็หาตามป่านะครับคำคำเอาเหนื่อยไหมตัวเอง
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยก็กินแตงโมไปจะได้หายเหนื่อยลำบากแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก อืม แม่ มาแล้วเนี่ยแตงโมจากไร่เมื่อกี้
หืมแล้วทำไมเราไปตกหล่มอ่ะ
เอา กินเลย
ทั้งขี้โคลนอย่างเงี้ย
เอานี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะกินเถอะหูแดงแฮดหวานหวานเนี่ยเอา
อืมมีก็ไม่เอา
อืม อืมเป็นไง
อือหือ
อื ม
ของฟรีมันก็หวานเนาะ
หวานต่อให้ไม่หวานก็หวานเพราะของฟรี
ใช่ของฟรี